นราธิวาสค่ะนะคะ ตอนนี้ท่านมาถึงบริเวณพิธีแห่งนี้แล้ว ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายชุ่มฉ่ำนะคะ ท่ามกลางสายฝนที่เอ่อเป็นฝนแห่งกำลังใจ เป็นฝนที่ดีนะคะ เม็ดฝนที่เป็นพลังให้กับเหล่ากู้ชีพกู้ภัยทั้งหลายนะคะ
หน้าที่ของโรตารี่นราธิวาสค่ะ ก็ต้องมีการ ช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่วาสให้ได้ ทางเราก็เลยมองว่าสิ่งไหนที่สามารถที่จะกระจายนะคะ ให้กับทางมวลมิตรพี่น้องในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้ ก็เลยเลือกเป็นเข้าสู่วาระการประชุมเลือกเป็นในส่วนของเครื่องช่วยกระตุกหัวใจนะคะ เครื่อง เอ อี ดี นั่นเองนะคะ เพื่อส่งมอบให้กับทางหน่วยกู้ชีพกู้ภัยที่มีบุคลากรอย่างพร้อมขอเรียนเชิญนะคะ นายกสโมสรโรตารี่นายกนงยุทธเนื้ออ่อนกล่าวรายงานถึงกิจกรรมในวันนี้
ท่านไพโรจน์จริตงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ประธานมูลนิธิเมตตาธรรมนราธิวาส สมาชิกสโมสรโรตารี่ปัตตานี ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หัวหน้าหน่วยกู้ภัย อาสาสมัคร ผู้เข้ารับการอบรม และแขกแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ไปยังมูลนิธิภาค สามสามสามศูนย์ โรตารี่สากล ซึ่งได้รับการสนับสนุนเงินเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นพัน บาท และทางนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสได้สมทบเพิ่มอีก หกพัน บาท เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซื้อเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติจำนวน สาม เครื่อง และได้รับการสนับสนุนเครื่องวัดความดันจำนวน สิบเอ็ด เครื่อง จากสมาชิกสโมสรโรตารี่นราธิวาสและร้าน พี ที ออโต้ นอกจากนี้ยังมีกระเช้าบำรุงขวัญจำนวน เจ็ด กระเช้า จากคุณสมโพธิตั้งโกศลและคุณธิดาวันต่อแก้ว เพื่อมอบให้แก่โรงพยาบาลและหน่วยกู้ชีพกู้ภัยนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางการแพทย์ต่อไปค่ะ และในวันนี้มีวิทยากรมาบรรยายการพัฒนาทักษะการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานและการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะแก่เจ้าหน้าที่ในการใช้อุปกรณ์ โดยกำหนดผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน เจ็ด หน่วยงานด้วยกัน ได้แก่ หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรม โรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศูนย์อบพรจังหวัดนราธิวาส พิทักษ์ภัย อสมเมืองนราธิวาส เขตประชาภิรมย์ สมาคมกู้ภัยนาราศูนย์หนึ่ง สมาคมกู้ภัยร่มเมืองตากใบ กู้ชีพอบตลำพู รวมผู้เข้าฝึกอบรมทั้งหมด สามสิบ ท่านค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานในพิธี กล่าวให้โอวาทและมอบเครื่องกระตุกหัวใจในลำดับถัดไปค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ทาง มิ่งอนหน่วยพระเกียรติ หัวหน้าหน่วยกู้ภัยนักวิทยากรอาสาสมัครผู้ผู้ครับรับการอบรม ผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาร่วมกัน สร้างความดีความงามเราที่ว่าเราที่เข้มแข็งจะเป็นเรื่องของโรตารี่จะเป็นเรื่องของไลออนจะเป็นเรื่องของหอการค้าเรื่องแล้วแต่นะครับเอกภาคเอกชนทั้งหลายทางราชการอยู่เรื่อยมา ผมเองก็ต้องขอบพระคุณจริงๆนะที่ได้เติมเต็มกันในทุกส่วนนะครับในภาคส่วนที่ทางราชการเรา ไม่สามารถที่จะมาดูแลได้อย่างทั่วถึงนะครับนะครับก็วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดพิธีมอบ เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติและอุปกรณ์ต่างๆให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะวันนี้ทุกคนมาในที่นี้ได้ทั้งบุญนะคะได้ทั้งความรู้นะคะ ทุกท่านเลยไม่ใช่เฉพาะเหล่าบรรดาหน่วยกู้ชีพกู้ภัยรวมถึงคนมิตรโรตาเรียนด้วยนะคะที่มานั่งอยู่ที่นี้นะคะ
ต้องขอขอบพระคุณสโมสรโรตารีนราธิวาสนะคะ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในในของการช่วยเหลือชีวิต เลยได้มอบเครื่อง เอ อี ดี ให้กับหน่วยงานแล้วก็โรงพยาบาลนะคะ ต้องขอขอบพระคุณด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะแบ่งเป็นสาม สาม part หลักๆด้วยกัน part แรกเนี่ยค่ะ ก็จะแนะนำในส่วนของตัวเครื่อง เอ อี ดี ว่าเครื่องมันทำงานยังไงอะไรอย่างนี้ part ที่สองก็จะ สอนในการทำ ซี พี อาร์ ขั้นพื้นฐาน ส่วน part part ที่สาม part สุดท้ายค่ะ ก็จะจำลองเหตุการณ์ว่าเออถ้ามีคนเป็นลมหมดสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำอะไรยังไงบ้าง ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การทำ ซี พี อาร์ ค่ะ ที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพอะค่ะ ไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่าเครื่อง เอ อี ดี เลย เพราะถ้าสมมุติว่าเราทำ ซี พี อาร์ ถูกต้อง เราก็ สามารถช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นได้ โดยที่ไม่ต้องมีเครื่อง เอ อี ดี ก็ได้ แต่ การที่เราทำ ซี พี อาร์ ที่ถูกต้องบวกกับการใช้งานเครื่อง เอ อี ดี เนี่ยค่ะ มันจะสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของของผู้ป่วย ของผู้ป่วยได้ ค่ะในส่วนของตัวเครื่อง เอ อี ดี นะคะ เราก็จะให้กระเป๋ามาค่ะว่าเราให้กระเป๋ามาเพื่ออะไร เพื่อป้องกันการกระแทก สมมติว่าเราเกิดเหตุการณ์ขึ้นเราเราเอาเครื่องไปอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเกิดนะคะ อันนี้ก็คือตัวเครื่องน้ำหนักไม่ได้หนักมากประมาณ สองจุดหกกิโล
โหมดสำหรับผู้ใหญ่
ค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือไปทางโหมดปัดไปทางซ้ายไปทางโหมดผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเด็กเด็กอายุต่ำกว่า แปด ปี หรือน้ำหนัก หนึ่งถึงยี่สิบห้า กิโล ก็คือให้เลือกเป็นเป็นเด็ก ใช่ ไปทางขวาเนี่ยค่ะมันจะมีรูปอยู่ก็คือผู้ใหญ่กับเด็กมันจะมีรูปอยู่ตรงตรงหน้าจอ ค่ะ แล้วก็วิธีการติดแท็กตำแหน่งอะค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะเราจะติดที่เอ่อ ด้านขวา ใช่เรา อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็นเด็กอะค่ะเราจะติดหน้ากับหลัง ตรงกลางอกอะค่ะหน้ากับหลัง ค่ะอ่าตัวเครื่องอะค่ะมีพี่ๆคนไหนสงสัยเรื่องอะไรบ้างไหมคะ พี่ๆที่ได้เครื่องไปมีมีสงสัยอะไรมันก็จะมีหลายๆหน่วยงานที่เขาใช้ซ้ำกันแต่ทางบริษัทก็ไม่แนะนำแล้วก็ไม่ไม่สามารถแจ้งได้ว่าใช้งานได้กี่ครั้ง
เชิญน้องกายเลยค่ะ
การทำ ซี พี อาร์ นะคะก็คือเราจะต้องอยู่ในพื้นที่เป็นแบบพื้นแข็งอะค่ะเราจะทำบนเตียงอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แข็ง
ไม่ได้อ่า
ซึ่งการทำ ซี พี อาร์ ก็คือเราต้องอยู่ ขนาดตัวกับกับผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ในท่านี้ฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้แต่แบบนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้ก็คือ เราก็ใช้มือค่ะขันมือค่ะ แตะไปตรงเขาเรียกว่ากระดูกหน้าอกส่วนล่างหรือถ้าเราหาไม่เจอก็คือพาดจากตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ใช้ ข้างหนึ่งประสานค่ะด้วยความลึกอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณห้าเซนติเมตรหรือว่าสองจุดเอ่อสองถึงสองจุดสี่นิ้วความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีนะคะ ก็ความเร็วต้องได้แล้วก็จังหวะต้องได้ถ้าใครยังแบบไม่รู้จังหวะนับจังหวะไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้นับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดจริงๆแล้วอธิบายเพิ่มนิดนึงว่าจริงๆแล้วค่ะคือสมมติว่าถ้าเราเจอผู้ป่วยเอ่อภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบเฉียบพลันใช่ไหมคะซึ่งภาวะนี้ค่ะมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยก็คือเกิดจากโรคประจำตัวไฟฟ้าช็อตเอ่อจมน้ำหรือว่าแม้กระทั่งเราวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะแล้วก็หมดสติอะไรเงี้ยค่ะเกิดได้หมดเลย คือที่หุ่นนะคะมันจะมีเป็นไฟอยู่ถ้าสมมุติว่าทำทำถูกต้องอ่ะมันจะขึ้นไฟสีเขียว อ่ะ แรงนิดนึงค่ะแรงนิดนึงแรงอีกแรงอีก แล้ว แล้วแล้วเวลาที่เราเอามือขึ้นนะคะเราจะไม่แบบกระดุกอย่างนี้นะเราก็ต้องแบบให้มันแบบแน่น
คือคดีนายกนับแต่เงินค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราเริ่มพร้อมกัน เรากดเนี่ยเขาจะมีการให้ร้องเพลง เพลงอะไรแล้วนะ สุขกันเทเรา ต่อไปต้องมาบัญชีจังหวะเพราะว่าร้องเพลงยังไม่ถูกเลยนะคะ
เอ่อ
เพลงอะไรวะเพลงที่สุด
จริงๆแล้วถ้าเขียวเราต้องทำประมาณสองนาทีซึ่งจริงๆแล้วสามสิบครั้งเราไม่ถึงอะค่ะมันจะไม่ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นอะต้องหาอีกคนหนึ่งอะมา standby รอ
นี่คือระบบแมนนวลนะคะ
เป็นการจำลองเหตุการณ์ว่าสมมติแบบนะคุณตรงนี้ก็คือเป็นผู้ป่วยที่สมมติว่าหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะช่วยเหลือชีวิตถ้าเรามีเครื่อง เอ อี ดี ด้วยเนี่ยเราจะช่วยเหลือชีวิตแรงมากตบแบบ คุณ คุณเข้าจากคุณก็แบบคุณเอคุณเออย่างเงี้ยค่ะดูว่าเขาเอ่อมีสติไหมมีการตอบสนองเราไหมเงี้ยค่ะถ้าเขาถ้าเขาไม่มีสติไม่ตอบสนองเราก็ให้เอ่อตรวจสอบว่าเขาหายใจไหมโดยการเชิญทางขึ้นแล้วใช้หูอะค่ะแนบที่ตรงหน้าอก นับหนึ่งถึงสิบ อ่ะระหว่างที่เราทำ ซี พี อาร์ ให้เร็วที่สุด สมมติว่าเราเจอใคร สมมติเราบอกอ่ะสมมติว่าเราเจอคนคนนี้ก็บอกคนเสื้อเหลืองคุณเออ่ะถ้าเรารู้จักชื่อก็เรียกกันเลยโทรหาหนึ่งหกเก้าหน่อยแค่มือเดียว แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กอะค่ะแบบเบบีทารกอย่างเงี้ยก็จะใช้แค่สองนิ้ว กดเงี้ยค่ะ ต้องหายใจไหมคะพี่ ไม่หายใจเนาะโอเคอ่ามีอะไรอยู่ในช่องปากไหมคะมีพวกฟันปลอมไหมคะในมูลนิธิเลยนะคะ ค่ะ
จับทุกแผ่นให้แน่น กดปุ่มที่มีไฟสีแดงกะพริบเมื่อช็อคผู้ป่วยแล้ว สามารถสัมผัสตัวผู้ป่วยได้ หากต้องการทำ ซี พี อาร์ เริ่มทำ ซี พี อาร์
ตัวเครื่องก็จะมีจังหวะในการให้ทำ ซี พี อาร์ ก็คือจะเริ่มทำก็ต่อเมื่อหนึ่งผู้ป่วยกลับมารู้สึกตัวมีสติ สองก็คือรถพยาบาลเจ้าหน้าที่มาอย่างเงี้ยค่ะเราถึงจะเลิกทำค่ะประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่จะเก็บตรงนี้ไหปลาร้าด้านขวาใต้ลานนี้ค่ะ เพราะมันจะมีรูปอยู่ที่ตัวเครื่องด้วยถ้าเป็นผู้ใหญ่จะปิดประมาณไหนด้วยก็ถ้าทุกท่านสนใจอยากจะบริจาคก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวทางบริษัทจะให้ราคาพิเศษเพื่อร่วม สมทบทุนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้กับวิทยากรคนสวยของเรานะคะเดินทางมาจากอาสมตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สโมสรโรตารี่นราธิวาสนะคะ ได้จัดกิจกรรม เออมอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าจำนวน สาม เครื่อง และเครื่องวัดความดันจำนวน สิบเอ็ด เครื่อง กระเช้ามอบเออบำรุงขวัญให้กับมูลนิธิกู้ภัย และโรงพยาบาลในจังหวัดนราธิวาสอีกจำนวน เจ็ด กระเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะ มามีส่วนร่วมในการมอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า เอ อี ดี ให้กับมูลนิธิเมตตาธรรม และก็โรงพยาบาลต่างๆ โครงการนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยค่ะสำหรับสโมสรนราธิวาสนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโรตารี่นราธิวาสนะคะนำโดยท่านนายกนงนุชเนื้ออ่อนนะคะซึ่ง วันนี้ได้จัดโครงการส่งมอบนะคะเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติหรือที่เราเรียกว่าเครื่อง เอ อี ดี นะคะซึ่งวันนี้งานก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะท่านไพโรจน์จริตงามนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบนะคะและงานของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนอกเหนือจากการส่งมอบงานนะคะเราจะยังได้รับความรู้ค่ะความการอบรมนะคะเกี่ยวกับการใช้งานในเรื่องของเครื่อง เอ อี ดี และการ ซี พี อาร์ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าการช่วยเหลือนะคะการ ซี พี อาร์ การช่วยเหลือผู้ป่วยยามฉุกเฉินเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะวันนี้มวลมิตรโรแทเรียนนราธิวาสนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็ได้รับความรู้เป็นอย่างมากถือว่าภารกิจของท่านนายกนงนุชเนื้ออ่อนนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าคิดถูกไหมคะที่เรามอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าให้กับอาองค์กรเกี่ยวกับการพยาบาลของจังหวัดนราธิวาสอะค่ะ
ค่ะ คิดถูกมากเลยค่ะ ก็ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิภาค สามสามสามศูนย์ โรตารี่สากลมากเลยนะคะ ที่ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทมาให้ทางสโมสรโรตารี่นราธิวาสซื้อเครื่องกระตุกหัวใจจำนวนสามเครื่องเลยค่ะ ค่ะ ก็สุดยอดมากเลยค่ะ รู้สึกว่าอิ่มบุญด้วยเหมือนได้ช่วยเหลือ ผู้คน สามสามสามศูนย์
จริงๆแล้วก็เป็นโครงการนะคะที่ดีมากเลยทางสโมสรโรตารี่พื้นที่สองนะคะซึ่งมีจังหวัดนราธิวาสและก็ปัตตานีนะคะได้มีส่วนร่วมในวันนี้ได้มอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าขอบคุณภาคสามสามสามศูนย์มากเลยนะคะที่มีโครงการดีๆและก็สมทบทุนถือว่าเป็นทุนที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะน้ำใจสู่คนนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ในส่วนของกรมทหารพรานที่สี่สิบแปดได้สนับสนุนโรตีชาชักให้กับมูลมูลนิธิตาธรรมจากของจับ สำหรับทาง กรมทหารพรานสี่สิบแปดโดย ท่านพันเอกภากินเกื้อกูลได้สนับสนุนโรตีชาชักจำนวน สองร้อย ลูกนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือกับประชาชนทุกภาคส่วนช่วยกรุณาแจ้งข่าวสาร กับ ผู้ เหตุการณ์ในพื้นที่ กับประชาชนที่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติช่วยเป็นเบาะแสให้กับทางหน่วยราชการต่างๆด้วยครับ
ชาชัก แล้วก็โรตีอร่อยมากเลยค่ะสองแล้วค่ะ กิจกรรมกับสโมสร นราธิวาสนะคะ จากปัตตานีค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มใจมากเลย รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนร่วมในการมอบกิจกรรม และก็ทำกิจกรรมดีๆ มอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้านะคะ เอ อี ดี ให้กับ มูลนิธิและก็โรงพยาบาล และก็หน่วยงานสาธารณสุขของจังหวัดนราธิวาสรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ร่วมยินดีกับนราธิวาสด้วยนะคะค่ะ